สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนนะครับ เหมือนเดิมผมมาสาธิตและแนะนำให้ดูนะครับ มาแบ่งปันมาแชร์ความรู้นะครับ เดี๋ยว สำหรับโปรเจกต์นี้เนาะก็จะเป็นการส่งข้อมูลต่างๆนะครับ ไปเซฟที่หลังบ้านนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เซฟพวกข้อความที่เป็น text ธรรมดาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเพิ่มทีละอย่างนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น Dropdown List นะครับผมผมจะแสดง ให้ดู สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง ก็คือ Data ที่มีข้อมูลไม่เยอะนะครับ ก็คือ fix ไปเลยนะครับผมกับ สอง นะครับ ก็คือ Data ที่เราดึงมาจากตัว API นะครับ ดึงมาจาก Data Data บง Database อะไรพวกนี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่เซิร์ฟเวอร์กันก่อน มาดูที่โมเดลกันก่อนเนาะว่าเรา สร้างโมเดลชื่อว่าอะไรนะครับ สร้างตัว schema เนี่ยมาที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับ โมเดลแล้วก็ person นะครับผม ที่ผมทำไว้ตอนนั้นจะเป็น color เนาะ color นะครับ ที่ว่าเป็น drop down list ดูไม่ค่อยสื่อเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเป็น role แล้วกันนะครับผม เป็น role ก็คือเป็นสิทธิ์ในการใช้งานนะครับ เป็น user เป็น admin อย่างนี้ สอง อันนะครับผม user admin อีกอันนึงนะครับ province นะครับผม ข้อมูลอาจจะดูไม่ค่อยสื่อเท่าไหร่หรอก แต่ผมอยากจะแสดงให้เห็นหลาย ๆ แบบนะครับ จะได้เอาไปต่อยอดเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราเพิ่ม province มาอันหนึ่ง type string นะครับผม ใส่ลูกน้ำด้วย เกิน เกิน อะไรของผมเนี่ย โอเคนะครับผม หายยังหายยังแดงๆหายยังโอเคนะครับ ผมเปลี่ยนจากตัว color เนาะเป็น role นะครับ เอาไว้เก็บสิทธิ์แล้วกันนะครับ จะได้มองภาพออกครับผม แล้วก็ province นะครับ ตัว role เนี่ย เดี๋ยวเราจะ fix เลยนะครับ ใน option ของ select นะครับ ว่ามี user มี admin นะครับ ส่วน province เนี่ย เดี๋ยวเราจะดึงข้อมูลมาจากตัว API นะครับผม โอเค หลังบ้านเรียบร้อยนะครับ ปิดไป เพิ่ม สอง ตัวนี้นะครับผม ปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ select ธรรมดาก่อนนะครับ select ธรรมดาที่ client นะครับผม src component page send form นะครับ โดยปกติเนี่ยผมก็จะเขียนแยก component ไปไว้อีกไฟล์หนึ่งนะครับ แต่เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีการส่ง prop ส่งอะไรเยอะแยะเลย เขียนไฟล์นี้แหละนะครับผม เป็น select แบบธรรมดาใช่ไหม ได้ได้ อ่าเราอยู่ที่ไฟล์ send form text นะครับ เรามีบล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้คือ input detail บล็อกนี้คือ input ของ title ใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่มมาอีกอันนึงนะครับ ก็ง่ายๆเลย จริงๆก๊อปได้เลยนะครับก๊อปได้เลย ก๊อปได้นะครับผม แต่ก๊อปแล้วก็แก้เหมือนเดิมมาแล้วนะครับ ลบเลย input เนี่ย อ่า label นะครับ ก็เป็นอ่า role เขียนว่า ผมจะไม่เรื่องความสวยงามอะไรไม่ไม่ไม่เอามากเนาะ จะเน้นเน้นฟังก์ชันการทำงานนะครับ ตรงนี้การใช้ select ก็จะเป็น select เลยนะครับ ใน select ก็จะมี option นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยใส่ value นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ admin user ดีกว่า user ก่อนดีกว่า ผมก๊อปมาอีกอันนึงนะครับ เป็น admin อ่า มี user มี admin นะครับผม select นะครับ ผมใส่ class name ให้นิดนึงเนาะ form control โอเค ตรงนี้ก็ต้อง form control ด้วยวะเนี่ย ไม่เกี่ยว ต้องใส่หรอกนะครับผม class name form control นะครับ มี สอง อันใช่ไหม user กับ role จริงๆก็ไม่ยากนะ ตรงนี้เราก็ใส่ value ในตรง option เนี่ย ก็ใส่ value เข้าไป ถ้าเป็น database ที่มีการ normalize เนี่ย มันก็จะเป็นอ่าเป็น หนึ่ง เป็น สอง นะครับ แต่ของเราใส่มีแค่นี้เราใส่เป็น user อย่างนี้เลยนะครับ value admin ตรงนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขอลอง เดี๋ยวผม ทีนี้สำหรับสำหรับตัว select นะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ on change on change เรา copy ของของ input detail มาเลยนะครับสำหรับในส่วนของ on change นะครับ ก็เอามาใส่ที่ select นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ console log ออกมาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งไปหลังบ้านนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมี error on submit ผมปิดฟังก์ชัน create ไว้ก่อนนะ ผมปิดฟังก์ชัน create ไว้ก่อนนะครับ E target name role อ๋อ name ยังไม่ได้ใส่นะจ๊ะ นะครับผม select นะครับ name ยังไม่ได้ใส่นะครับผม name เราอะไรก็คือ role นะครับ name เราก็คือ role นะครับ ตรง select นะครับ มี name class name on change นะครับ name ก็คือ role โอเค เดี๋ยวผมจะ console log ออกมาดูก่อน ก่อนที่จะไปหลังบ้านนะ เดี๋ยวผมขอดู log ก่อน role on change เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ มาที่ฟังก์ชัน submit นะครับ เราปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเรา console log data ออกมาดูหน่อย data เราก็คือตัวแปรที่เราสร้างไว้ด้านบนนะครับ จาก อี พี แรกๆเนาะ แล้วเราก็สร้างชื่อว่า role มาด้วยนะครับ เป็นค่าว่างๆนะ เดี๋ยวผมจะลองกดส่งค่ามา ปึ๊บ role ถ้าไม่เลือกไม่มานะ ถ้าเลือกเป็น admin มา แต่ถ้าเป็น default เป็น user เนี่ย ไม่มานะครับผม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราต้องมาตั้งค่าที่ด้านล่างนิดนึงนะครับ ตรง select นะครับผม ตรงบล็อกนี้เนาะ บล็อกนี้นะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ดีกว่าจะได้ดูง่ายๆ select นะครับ กับตรงนี้ปิด select สำหรับการตั้งค่า default เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใส่ตรงนี้ วิธีการตั้งค่า default ที่ user ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ตรงนี้เป็น select selected นะ ก็คือค่า default ค่าเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะเป็น user นะครับ จากเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เลือกเนี่ย มันก็ user ก็ไม่ไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยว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  refresh สักรอบก่อนนะ เพื่อความชัวร์ต้องมีการ อ๋อ มันต้อง on change มันต้อง on change มันถึงจะเปลี่ยนค่า อืม ถ้าไม่ change มันก็ไม่ทำงานนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม ไปเลย ง่ายๆ ตั้งตรงนี้เลยนะครับผม ตั้งตรงนี้เลย user อ่า มาแล้วเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ user โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราลองส่งข้อมูลนี้ไปเซฟดูนะครับ ส่งข้อมูลนี้ไปเซฟ เราก็เปิดฟังก์ชันนี้ อ่า เป็น เป็น user เนาะ ส่งไป ส่งไปบันทึกเรียบร้อย เดี๋ยวเราแก้ตารางเรานิดหนึ่งนะครับ ตารางเรายังไม่ได้เอา ในส่วนของคอลัมน์เนี่ยเราเพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่ง ผมก๊อปเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับ ก๊อปบล็อกนี้เลย เป็นอะไรนะ admin user ใช่ไหมเป็นสิบ เอาภาษาอังกฤษจะได้ง่ายๆ role role อ่ะจะได้จบเลย อ่ะ role user ให้พวกอื่นไม่มีถูกต้องนะครับผม ต่อไปเป็น role admin บ้าง ห้าห้าห้า ห้าห้าห้า อ่า admin โอเค อันนี้แบบ drop down list แบบ fix นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ นี่คือ drop down list แบบ fix เดี๋ยวต่อไปเป็น drop down list แบบดึงข้อมูลแบบ get ข้อมูลมานะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ API เราก่อนนะครับ ผมจะใช้ API ของ Thai Address API ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ผมจะไปเขียนฟังก์ชันดึงข้อมูลนี้มาไว้ก่อน ดึงข้อมูลนี้มาไว้ก่อนนะครับ ลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างนะครับสำหรับลิงก์ตัว API ตัวนี้นะครับ ให้เรามาที่ตรงไหนครับ ฟังก์ชันนะครับผม ผมจะเขียนไว้ตรงฟังก์ชันตรงนี้ เอาไว้ตรง person เอาไว้ที่ person ก็ได้อ่ะ ฝากไว้ ฝากไว้ ผมก๊อปนี่เลยนะ มาอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ก๊อปบล็อกนี้มาเลย อ่า เดี๋ยวผมเอามาฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผมเป็น อ่า get province แล้วกันนะครับผม ทีนี้ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ได้ดึงมาจาก API นี้ ลบเลยนะครับ get มาจาก นี่ครับผม Thailand Province อ่า ก็ง่ายๆนะครับ เป็น method get เราก็ใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไปนะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับ เอ๊ะ ทำไมมันเลื่อนอย่างนี้ อ่า โอเค เราก็เอาฟังก์ชันนี้ไปใช้งานนะครับ get province นะครับ ผมมาที่ send from text เหมือนเดิม เลื่อนขึ้นไปบนสุดนะครับ ตรงนี้นะครับผม เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง get province นะครับ ทำตอนไหน get ตอน get ตอนโหลดเลย เอามาฝากไว้ตรงนี้นะครับ ก๊อปมาเลยเนี่ย ก๊อปมา เฮ้ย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  ก๊อปมาเลยบล็อกเนี้ย อ่า ก๊อปบล็อกนี้มา อันนี้ load person ใช่ไหมครับ อันนี้ load province นะครับ พอ get มาแล้วก็ set ผมขอ console log ออกมาดูก่อนว่าเราได้อะไรมา Res data ตรงนี้ปิดไป โอเค ผม get province นะครับ ผมเอามาฝากไว้ในฟังก์ชัน load data นะครับ ผมสั่งยังไม่สั่งมันทำอะไรนะครับ สั่งมัน console log data ออกมาดูก่อนว่าเราได้ข้อมูลอะไรมานะครับ เอ่อ get province นะครับผม เรา console log res จุด data ออกมาดูก่อนว่าเราได้อะไรมานะครับ เดี๋ยวผม refresh ทีหนึ่งนะครับ ที่เว็บเบราว์เซอร์ อ่า เราได้ข้อมูลมา data error now error ไม่มีนะครับ data นะครับ ก็คือเป็น เป็น province ตามด้วยชื่อจังหวัดนะครับผม เดี๋ยวมาซ้อนกันเนาะ มันชื่อ มันชื่อ data นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ จุด data อ่ะ มันก็จะแสดงเป็น object มาเลย มาเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราขึ้น ขึ้นมาข้างบน เรามาสร้างตัวแปรไว้ตัวหนึ่งเอาไว้เก็บค่าข้อมูลจังหวัดของเราก่อนนะครับ con ผมสร้างชื่อว่า province กับ set province นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เหมือนอันบนเลยนะครับ เอาไว้เก็บค่าที่เราโหลดมาได้เนาะ ที่เรา get มาได้นะครับ province นะครับ เราจะเอา set province ไปใช้ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลงมาที่ get province นะครับ เรา console log ได้ค่านี้ เราก็เอา set province มา แล้วเราก็ใส่ res data จุด data โอเค อันนี้ผมปิด ปิดไป เดี๋ยวผมลอง console log มาข้างนอกเนาะ console log province มาดูก่อนนะครับ อันนี้อยู่ข้างนอกเนาะ อยู่ข้างนอกฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh ดูก่อน ได้ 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 province ไหมอ่า โอเค ได้มานะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา province เนี่ยมา loop ใส่ในตัว select กันนะครับผม โอเค เดี๋ยว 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 เลื่อนลงมา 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 เรา เรารู้ชื่อตัวแปรแล้วนะครับ ตัวแปรเราชื่อ province นะครับ ที่เก็บค่านี้ใช่ไหมครับ เลื่อนลงมา อ่า ตรง select นะครับ เดี๋ยวเราก๊อปบล็อกนี้เลย บล็อก select นี้เลยนะครับ ผมใช้ alternate shift กดลงล่างหนึ่งครั้ง ปั๊บ อ่า อันนี้เป็น select province ตรงนี้เป็นเลือกจังหวัด name เป็น province ตรง option นี่แหละที่เราจะ loop ใหม่นะครับ จะเป็น จะเป็น javascript เอามา loop เนาะจะเป็นปีกาเปิดก่อนกับปีกาปิดมา แล้วเราจะเอาข้อมูล province นะครับ มา loop ใช้ map นะครับ เปิดสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งเอาไว้รับค่านะครับ ผมใช้เป็น item ละกันนะครับ แล้วก็เป็น arrow ฟังเป็น arrow นะครับ ผมจะไม่ return ออกไปเป็นฟังก์ชัน ผมจะ return ออกมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ ผม enter ลงมา enter ลงมาใส่ option ตรงนี้ผมลบทิ้ง อ่ะ ทันผมไหมนะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงนะครับ ผมก็ปีกาเปิดขึ้นมาแล้วผมก็พิมพ์ value นะครับ ตัวแปร value ของเราคือ province นะครับ เอามา map นะครับผม เป็น method ที่เอาไว้ใช้ใช้จัดการ array นะครับ พารามิเตอร์คือสร้าง item ชื่อ item นะครับ เอาเอามาไว้เก็บนะครับ เก็บค่าที่เรา map ได้นะครับผม แล้วก็ arrow function ออกมาเลย เป็น option นะครับผม value ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ เป็น item จุด province อ่า ค่านี้มาจากไหนนะครับผม ค่านี้มาจาก เดี๋ยวให้ดูนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ด้วย ผมเซฟก็เห็นน่าจะเห็นผลลัพธ์แหละ อ่า นี่ไง เห็นไหม มาแล้ว มาแล้วนะครับ มาแล้ว อ่า โอเค ทีนี้มันเตือนนิดนึงเนาะ เตือน key key value ตรงนี้ ก็ใส่ key ให้มัน key เท่ากับ province จุด อ่า item จุด province ตัวทีก็คือค่าที่เรานั่นแหละ ค่าของเรานั่นแหละ โอเค default value ทันผมนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผม enter ลงมาให้ดูง่ายๆ ง่ายหรือยากกว่าเดิม อ่า ตรงนี้แล้วกัน เห็นหมดไหม โอเค เห็นหมดพอดีนะ select ยังเหมือนเดิม เพียงแค่เรามา loop option นะครับ loop loop ตัว option นะครับผม เดี๋ยวเราใส่ใส่ option ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็ดีนะ เป็นกรุณาเลือกจังหวัด ดีไหม Value เป็น null เป็น C เป็นค่า default selected ก็คือถ้าไม่เลือก ถ้าไม่เลือกก็เป็นค่า null อ่า เห็นไหม ทีนี้ข้อมูลเราส่งถูกส่งไปหรือเปล่านะครับ เรายังไม่ได้สร้าง on change เราใส่เรียบร้อย แต่เรายังไม่ได้สร้างตัวแปรเก็บนะครับผม province นะครับ แต่หลังบ้านเราสร้างแล้วนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปเลยนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นมาด้านบน ตรงนี้ ผมจะลอง เดี๋ยวผมเอา console log ออกก่อน ดูมันรกๆไงไม่รู้ ที่ผมสั่งมันแสดงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเซฟดูนะครับ กาฬสินธุ์อ่า ได้ข้อมูลกาฬสินธุ์มา โอเค ได้ข้อมูลกาฬสินธุ์มา แต่ใน table ยังไม่มีแสดงใช่ไหมฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม มาที่คอลัมน์ เพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่ง เพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่ง ผมกด Alternate Shift ลงล่าง อย่างวะ เกินเกิน เอาไปไว้ด้านบน เดี๋ยวไม่เหมือนกัน โอเค Title เป็นจังหวัด Data Index ก็คือชื่อ key นะครับผม ก็คือ province key ก็ใส่ไปด้วย จบ กาฬสินธุ์ให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่มมาใหม่ตึ๊ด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 เป็นแอดมิน จังหวัดเป็นตราด ตราด แอดมิน โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ การใช้ Dropdown List ในการส่งข้อมูลไปหลังบ้านนะครับผม ผมนำเสนอไป สอง วิธีนะครับ หนึ่งเลยก็คือ Hard Code เลย Fix นะครับผมสำหรับการ Fix ตัว Dropdown นะครับสองนะครับ การดึงข้อมูลมาจาก API นะครับ หรือจะดึงมาจาก Database ก็ลักษณะเดียวกันนะครับผม เท่านี้ก็สามารถนำไปเป็นตัวอย่างในการต่อยอดกับโปรเจกต์ของทุกท่านได้นะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ